เข้าป่าหาเห็ดครับมื้อนี้ ครับนี่ป่าหาเห็ดครับผม กำลังหาอยู่ทางพุ่นครับผม เห็ดขมครับเห็ดยูคา ครับ มื้อนี้บ่ได้ลงน้ำครับผมมาหาเห็ดกันครับผม สิได้พ่อแกงบ่ครับถ้าเบิ่งเอาครับผม ติดตามเบิ่งเด้อครับเด้อ ครับผม นี่ครับวิถีชีวิตอีสานเฮาครับผม ย่ามกันโลกน้ำครับเดี๋ยวก็ขึ้นโคกหาเห็ด ได้บ่ละยายครับพ่อยายอยู่พุ่นครับผม มื้อนี้มาหาเห็ดครับหมู่หลายครับผมโอ้ยหมานบ่ ครับเดี๋ยวเบิ่งในยาย หมู่ผมกำลังมาครับ บ่ทันได้อยู่
อ้าว
<laughs> โอ้ยายเราได้หลายครับผมโอ้เต็มตาเลยครับ เบิ่งเอาเด้อครับเด้อนี่แหละครับอีสานบ้านเฮาครับบุรีรัมย์ ครับเบิ่งผุนยายอีกคนหนึ่งเราได้บ่ ปอดเราได้หลายครับ ครับผมมาแต่ทางใดล่ะยายนี่
นี่อยู่บ้านบ้าน สายที่สองนี่
โอ้ยสายที่สองไกลๆครับนี่ครับเป็นสวน
จ้ะ แม่นี่มันปะไทยเอาตัวนี้
ป่ายูคาหุ่นยายแล้วพอแล้วครับผม โอ้อย่างงามเลย ครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวไทยแล้วให้คอยเก็บเอาซะ
<laughs> อ้าวนะครับผมนี่แหละครับ อีสานบ้านเฮาครับย่ามันหาปลาก็หาครับหาเห็ดก็หา ครับ บ่อึดแนวกินครับผม ขันบ่เลือกเนาะยายเนาะ
แม่น
ครับผม
งงงเงียบไป
ครับอ้าววันนี้ผมสิได้ไปหาเบิ่งหาเตี้ยได้น้ำเพิ่นจักแกงครับผม ฮู้ย่างไปทางพุ่นไปหาแม่ออกดูทางพุ่น
เจอแล้วเห็ดบักหลายดอก งามๆกำลังงามเลยจ้ะ ค่ะ ไปหากัน
อืมเอาละครับ บูปลามาทางผีแล้ว อืมอืมกำลังพอครับ
ดอกหน่อยดอกหน่อยดอกหน่อย หลายดอกเลย อืม หลายดอกเลยค่ะ อืมข้างล่างถึงแล้วนี่ งามงามมาท่านไหนมีคนมาพอหลงเหลือเขา หลุมเดียวเลยจ้ะนี่ อืมดอกตั้งงาม อันนี้บานแล้ว ดอกหน่อย เก็บเอา หาต่อ
นี่แหละครับหามาเรื่อยๆครับผม หมองใดเฮาก็หาเบิ่งครับหมองใดเป็นตะคนบ่เห็นเฮาก็เดี๋ยวหาเอาครับ อ้าวนี่พอแล้วครับผมนี่ นี่ครับสองดอกนี่ ครับเดี๋ยวให้เบิ่งครับผม นี่ครับ นี่ ของดอก อีกซุ้มหนึ่งอยู่ในหลุมนี่ครับผม โอ้ เกิดอยู่ในหลุมครับนี่ ในหลุม สามอัน ครับผมนี่ โอ้มีหลายอันอยู่ ว่ามันเน่าบ่ นี่ครับ ถงใส่เฮากับบ่มี นี่ครับอันนี้ เอามาจากหลุมนี่ครับ เดี๋ยวหาแนวใส่กันครับผม ได้ละดอกหนึ่ง
เป็นดอกเดียว
อืม
สองดอก
อ่าสองดอก
สอง
อ๋อเบิ้ลสองครับ
เป็นสอง
<laughs>
ดอกน้อยๆ
ครับผมกำลังยางมากเลยครับ อืม ครับมันรีอยู่ในหลุมพะนะ อืม โอ้โหเฝ้าหลายครับผมอ้าว
โอ้
ครับ
ลงเหลือเขา
ได้แน่แล้วครับผม นี่ดอกหนึ่ง
เห็นแล้วจ้ะ สองดอกดอกใหญ่
โอ้ดอกใหญ่ๆครับ
สามดอก โอ้โอ้โอ้
นี่ หุ่นดอกหนึ่งสองดอก เห็นว่า สามสี่ดอกตัวนะโอ้วังนี้ขึ้นดีไว้ครับนะ
อืมเอาอีกจุ่มนึงจ้ะ
นี่อ่า โอ้ดอกใหญ่ๆครับ โอ้ดอกใหญ่ถือใจผู้เก็บเลยครับ
ถึกใจ
คนเก็บนี่มักดอกใหญ่ๆครับ
ดอกใหญ่ๆเองตัวเนาะ
อืมโอ้คุ้มเลยครับ งามๆเลยนี่อันนี้ งามคือผู้เก็บบ่
เก็บก็งาม
ครับนี่แหละนี่หาเบิ้งแถวนี่แหละครับนี่โอ้ มันลงสายตาคนใดยังไงวะ
กินดินสูงคือ
โอ้ นี่แหละครับมันสิลี่อยู่น้ำมูนี่แหละ อืม อ่าเดี๋ยวหาเบิ้งครับ อยู่หม่องใดเนาะ นี่ละปืดปืดเบิ้ง ภาษาไทยวันละคำครับปืดเบิ้งครับผม ครับ เดี๋ยวยางเลาะอีกหน่อยหนึ่งครับหม่องนี้คือสีเมดแล้ว ครับนี่บริเวณนี้ได้หลายดอกครับว่างหัน ผ่านไป มันเสี่ยงอยู่ครับนี่บ่มีใครเห็นเลยครับนี่ แล้วขนาดผมยังบ่ใครเห็นเลยครับนี่เบิ่งดีๆครับเราสิเห็นมัน มันหลีอยู่บันไดก็มาหาขวดเอามันเลยครับ ขนาดมันเสี่ยงอยู่ยังขวดพอครับผม คนเฮ้านี่
อืม
ดอกใหญ่ๆครับผม ถือใจคนเก็บเลยครับนี่โอ้
คนเก็บก็มักดอกใหญ่เนาะ
อืม
หน่อยๆกินบ่ สะใจอ่ะ
บุกป่าไปครับผม ไปอีกครับบุกเข้าไปครับผม วันนี้พามาเที่ยวป่าเด้อครับเด้อ หาเห็ดกันครับ วันนี้ เมียเรียกร้องครับเมียอยากได้หลายๆดอกเขาว่า เดี๋ยวมื้อตอนนี้อยู่ป่าครับผมได้หลายดอกอยู่ เดี๋ยวถึงเวลาสิได้หลายดอกคือกันครับผม
ลูกถึงเต่าได้ไหม
โอ้
ไปทางไหนดีเอ้ยน้องไปอยู่กับแฟนแล้ว
บ่ อืม ครับเบิ่งวิวทิวทัศน์ไปนำครับผม
มองง่ายตกดินเด้อ
เป็นหินครับเป็นหินทรายเนาะ ครับเป็นเขาหินครับ ถือว่ามาเที่ยวป่ากันครับมาหาเห็ด ให้เบิ่งครับผม ธรรมชาติบ้านเฮา มีป่าไหวครับผม นำชุมชนครับ พอได้กินเห็ดครับผม โอ้ไม้พะยุงนะครับนี่อนุรักษ์ไว้ด้วย ครับ เดี๋ยวตัดบทไปหมองมันแปลนกันครับผม ครับ เดี๋ยวสิย่างขึ้นไปทางพุ่นแล้วครับ มาพอหินใหญ่ครับหินใหญ่ <laughs> อู้หินก้อนใหญ่ครับ ใหญ่บ่นั่นย่างไปอยู่นะ ครับ พออีกดอกหนึ่งแล้วครับ โอ้ย ของเขี้ยไม้ครับคนทายกล่องกันเลย
อืม หนึ่ง นี่นั่นอีกดอกหนึง นี่นี่อีกดอกหนึง ดอกน้อยๆน้อยก็เอา
มันสิมีอีกหลายอยู่นี่อยู่หม่องนี้ มันเกิดมันเกิดเป็นหมู่เลยเขาว่า ครับย้อนรัดตัดตอนเอาครับ คลิปมันสียาวเกินเกินไปครับผม ผม นี่ครับผมผลงานไปเก็บเห็ดมื้อนี้ครับ นี่ครับผม นี่ครับนี่คนไปเก็บครับนี่
คนไปเก็บ
พาไปบุกป่าครับมื้อนี้
พาไปบุกป่า
อืม
เป็นคนป่า มักย่างหาเห็ด
อืม
บ่มักย่างดอกเด้อห่าง หนาว
หาเฮ็ดได้กินได้ขาย
หาเห็ดได้กินได้ขายพร้อมจ้ะ
แหมดอก
สดบ่ว่างซ่อนด้วยจ้ะ นี่ ดอกงามๆดอกงามๆอุ้ยหัวขาดหัวขาดหัวขาด แต่ดอกใหญ่ๆดอกงามๆจังซี่เด้อจ้ะ มาเก็บเด้อผู้ใดอยากกินเห็ดมาเก็บเด้อจ้ะ บ้านกวดเกิดหลายคัก ผู้เข้าผู้ออกได้ทุกคน
ครับผม มื้อนี้ครับบ่ได้ออกตกปลาครับผมก็เลยพากันไปหาเห็ดเข้าป่าหาเห็ดครับผมมีคลิปไปหาเห็ดมาฝากพี่ฝากน้องครับผม ขอ ขอบคุณสำหรับผู้ติดตามชมเฮามาจนว่าฮอดช่วงสุดท้ายครับ สำหรับมื้อนี้
ตัดเป็นคลิปเรียว
ครับ ได้เห็ดขมเห็ดยูคาครับผม มาให้เบิ่งครับการไปหาเห็ดโอ้ลำบากครับฮ้อนก็ฮ้อน ยุ่งก็หลายครับผม
น่ายุ่ง
อืม <laughs> อืม ครับขอบคุณหลายๆสำหรับคนกดติดตามกดแชร์ให้แหน่เด้อครับเด้อสนับสนุนช่องน้องน้อยของเฮา มื้อนี้บ่ได้ตกปลาก็สิพาไปหาเห็ด ขอบคุณหลายๆครับ